อเมนนะ
เอาเนี่ย
<laughs> บ่ได้ย้านนะรอได้ยอไว้ซื่อ
อันนี้ด้วย เขาจะกันตี
<laughs> เอ้ยน้องแดนมาดินน้ำเด้อไปเฮาสิพากันไปกินข้าวเปียกเด้อบัดนี้เด้อ
เอาน้อง
เอ้ยใกล้ๆเฮือนเฮา สบายดีเด้ติ
มาสบายดีจับมือกันแน่ สิครบก็ได้ จับมือกัน
ข้าวเปียก ข้าวเปียกเส้น5,000กีบ เออข้าวเปียกเส้น5,000 กีบ
นี่เด้อ
ข้าวเปียกแปลว่าก๋วยเตี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ มา สมหมู น้องแดน น้องแดนสาวเมืองโขงมายามเด้อ เอ้หอยขายจังซี่เออแต่ม่วนเว้ยถุง10บาท ถุง10บาท1,000กีบเนาะ5บาทบ่ว่าหรือ10บาท1,000กีบนี่
มีแต่เส้นข้าวเปียกบ่
มีเฟอ มีเส้นรอบมีเป็นมี
ป้าเคยกินแต่ยามน้อยเนาะแล้วขนมอันนี้เด้อ พ่อน้องนามักๆขนมอันนี้ถั่ว
ใส่ปนกัน
ได้
ดินใส่
มีสร้างลูกแบบไร
ถั่วดินใส่
เอาเส้นข้าวเปียก
น้ำตาลงา
บ่
ก็ได้
โอ้ก็ได้
กับขนมกล้วยเออน้องนามักขนมกล้วย ขนมกล้วยถุงเท่าไหร่แม่ค่ะ
พันเดียว
พันเดียวจักบาท
5 บาทบ่5 บาท
5 บาทเออผู้สาวผู้จักมันเคยทำงานอยู่ไทยบ่
5 บาท
ฮะ
5 บาทกับ 2,000ติบ่3
ไปบ่ดู
บาท
5 บาท
3 บาทดิ
4 บาท 2,000ถ้าเงินขึ้นกูนี่ก็บ่จักคือกันเลย
2บาทเองท่านผู้ชม
แล้วอย่าบาทนี่ขายอีก5 บาทนี่ นู่นนู่น
น้องแน่นสบายดีท่านผู้ชมหน่อยดิบ่เห็นหน้าเห็นตาหล่น
สบายดีขายอยู่ลูก
<laughs> น้องแดนเด้อ โอ้เพิ่นเอาหยังนี่โอ้เอาแบบน้องนาเด้อ
เอาเอามาเผื่อเลย
เอาคือกัน
แม่กับเรานี่
เด้อ ข้าวเปียก5,000เออเพิ่นล้างฟืดเด้อหอมดีได้ล้างฟืด แม่ค่ะเปิดแต่จักโมงฮอดจักโมงแม่ค่ะ
เปิด แต่6 โมงเช้า บางครั้งก็โมงหนึ่งเมิด2 โมงหนึ่งค่ะ
โอ้6 7 8 9 10ขายเพียงสาม ขายเพียงฮอดเพลก็เบิดเนาะบ่ได้ขายฮอดแลง
หอดเพศหอดเพศ แมน
เออตอนนั้นซั้นพ่อมาจังบ่ทันกินเนาะ
เมิดจ้า
ตัวนี้ทงเท่าไหร่วันนี้วะ
ลวกสองหม้อบ่
สองหม้อเพราะว่าคันหม้อเดียวยังบ่ทันลูกค้าหลาย สองหม้อ ก็ได้ขาย
ปีใหม่เธอปิดยางต่าง
แต่วันประหารผักผ่อน
โอ้ยนี่หน่อยเขาจับเดีย
ใช่แหละว่า
เออเอาปนกันก็ได้เนาะ
ใช่แหละ คอยได้งมผู้เดียวคนมาหาคนเป็นสิเหงาผู้เดียว
กรณี กับ
ตอนนี้ก็กระเปียกกับก๋วยเตี๋ยว
คนเฮ็ดไว้เฮ็ดเป็นค่ะของเขาบ่ได้เฮ็ดได้เถื่อ
หน้าตาดีขนาดเออ รสชาติให้น้องแดนชิมเบิ่งว่า เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะน้องนากินอยู่ น้องแดนความกินครั้งแรก เปียกร้อนๆ
มันเสียแล้วโทรศัพท์มันอยู่เหือหา
5,000 กีบเออ5,000กีบ 20 บาทเนาะ
นี่แหละตู้เอาเครื่องย่างกระ
แม่น
20บาท
ตู้เอง
ของน้องนาบ่ใส่ผักเด้อ ตังคักขนาดตัง ตังคือตอนน้องนาเรียนตอนยามน้อยเนาะ ตังไม้แบบนี้ ตังไม้ตังไม้ เออมีผักผักครบสุด ผักอิหยังอันนี้น่ะ
เอ๊ะตังโอ
ตังโอเหรอ อันนี้แม่นตังโอ
โอ้แกงจะจอกแล้วไปเสียน
หอมป่น
จอก
ถั่ว
แกงเขาไปจอด
ห้องน้ำมาแล้วก็สิ ขาวๆแนวนี้เนาะเพราะว่า บ่มักผักหอม
ไปหานี้แต่ถ้าสั่งเลยร้าน
พริกไทยเอ้ย หอมพริกไทยขนาด เด้ หน้าน้องนาวันที่สองกับประมาณนี้ จุดเป็นจุดหลายเนาะ
หวานเกิน
ถ้าตกเก็ดเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อ
คนบอกหวาน
มันหักคิ้วกินเลยเมื่อกี้กินไข่ครับ ไข่เขาหล่นกับป้าฝัก
ข่อยว่าได้กับคนอยาก
พอกินได้ก็อย่านึกว่าเขาหล่นตัว กินกับไทย
อ้าวกินบ่ถ่ายก็ได้
เป็นสักเพื่อจะได้กิน
บ่อันนั้น
มีผู้หนึงมากินข้าวเปียกคือนาคืออยู่เมืองโขงนี่เนาะ
เพื่อนน้องนาหยอกเนาะ ฮะ
เฮาก็อยู่เมืองโขง
ผู้แล้วมากินเฟอกินข้าวเปียกเขาว่าแล้วอยู่เมืองโขงแต่เดียวคือ
แม่นแม่นแล้วอยู่เมืองโขง
โอ้เฉพาะปากคือกันพวกแซวหยังๆอันเดียวกันเบิดอะก็มาตายแม่นพี่น้องพากันบ่
แล้ววันที่หนึ่งพุ่น
เฟอบ่นี่เฟอก็ 20บาทคือกันเนาะเออหลายเด้อท่านผู้ชมเด้อมาดินนะถ้าไผมาเที่ยวหาน้องนานี่น้องนาสิพา
แม่นเออ
ใช้น้ำก้อน
มากินร้านนี้
ใช้น้ำก้อนน้ำตาล
เนี่ย 20บาท
น้ำยอดตาล
10,000กีบเออ5,000กีบเด้ มีมะไข่ลัง ม
บ่ได้กินของสดได้สันครั้งแรกเลยเนี่ย
ีตับมีไก่ มี ตอนเดือดเนาะน้ำซุปร้อนๆ
เขาเคยกินยัง
โดย
นัวๆเลย
หวานเนาะ
โดย
ไปดูน้ำตาลสดหน่อยคือว่าน้ำตาลก้อนเขาหันเดียว
หอมขนาดน้ำซุป
เขาไปตก
เด้
ตาม
ลูกสาวมากินได้เด้อลูกสาวเด้อ เด้ แขกหานเพิ่นได้อาหารเพิ่นแซ่บ
ทายแล้วค่อยงามเด้ อ
เออทางงามงาม
ข่อยบ่งาม
บ่หยัง
ว่าซั่น
เด้
งามบ่
อ
<laughs> งามแหละ
เปียกเนาะ
อันนั้นอุกปุก
จะว่าเหรอ
อุกปุกเป็นตาหักเด้อ
เอาค่ะ
เออเขาพวมฮิตเนาะสาวอวบสองนี่ เอ
<laughs>
อยังโสดบ่ยังโสดบ่ถามหน่อยดิ
โซ
เออยัง
โดดโปก
ได้
โสดว่า
นะเด้อ
ได้เหรอ
ซั่นเออ
กูได้โสดใหญ่ๆอ่ะจะใหญ่ๆคือมันโสดได้
หยอกหยอกเนาะ โสดขอเฟซได้บ่สาวโสดฮะ สาวโสดขอเฟซได้บ่
โลยไล่
ได้ โซ่แน่โซ่ท่านผู้ชมเบิ่งแน่อ่ะ FC น้องนามีแต่คนหล่อๆได้ แล้วมีตัวยังแน่บอกอะไรมีตัวยังแน่
สเปล
มวยกับพระจันทร์
หมวยกับพระจันทร์เนาะ
เลย
ตัวไทยตัวลาวอังกฤษ
ตัวภาษาเลย
เออตัวภาษา
MUAY
เออท่านผู้ชมฟังเอาเด้อ สนใจกะ ทักได้ค่าดองสาวลาวบ่แพงเด้อ
แม่ที่สิหาของโปกมา
มาบางไงเอ้ย
โอ้ยถ้าสิหาของโปกมันบ่เป็น
โอ้มีธรรมศาสตร์เนาะ
แม่นสุขาโปกเลย
เอ อ เออมาแต่ก๊กใหม่ๆบ่
แม่นแม่นปิดลงมาเลย
เออขายจังได๋เด้
อัน5,000
5,000เบิดนี่
เออ20 บาท
โอ้ โหแม่นที่บ่ เออมันหยอกเนาะโอ้สิมาหายเป็นทง 5,000
ทงหนึ่ง 5,000 แม่น
ขายบ่ขายบ่
แม่นแม่นน่ะ
เอาให้50,000นะ
เออน้องแดนเพิ่นแซ่บเนาะเพิ่นเอาไม้ชีบเด้
เออ
เอาไม้ชีบแล้วแซ่บหลายมันเป็นน่ะ
นะ
บักหมี่หนังเนาะ
ทุกข้อโคกเลย
บักหมี่หนังสู่คากกเด้
โอ้คักแล้วเว้ยสุกคักโก
กลัวตัวตอนนั้นเด้อบ่ได้บ่มเอาลงมาเลยได้แดงเอาลง
เออ
สุกคักโกนี่แน่นอนนะ
มามื้อเช้านี่
น้องแดนเป็นจังได๋หั่นข้าวเปียก
อืม
อันนั้น
แซ่บ
รสชาติ
รสชาติโอเคแซ่บอยู่
แซ่บอยู่เนาะอันน่ะ20 บาทเขากินดู
นี่ก็จาน
เพิ่นแถมบักหมี่มานี่
ภาคคุณเจ้าว่า เอาว่าทันซะ
น้องแดนซื้อเมื่อบานบ่
ได้เอาทื่อหน่อยมาไว้
ซื้อกินบ่
ซื้อกิน
กินแย่แดงเด้อ
เปียกแล้ว
บรรยากาศเย็นดีเด้อบ้านน้องนาเด้อ ลมเย็นเนาะ โรงเรียนเมืองโค้งช่วงนี้เป็นจั่งใด หนาวบ่
อากาศก็ เริ่มหนาวๆหน่อยหนึ่ง <laughs> หอซูซีกับปากเซนั่นแหละ
หนาวแหละเนาะ เออบรรยากาศคล้ายๆกับปากเซว่าซะยามเช้าก็ประมาณ
การ
20 องศา
18 19
คิดไปพุ่นท่าแต้งไปหา
18 19 องศาเนาะ ซ้ำๆกันกับปากเซ
ท่าแต้ง ปากซองหาท่าแต้งคุณโอ้เย็นอีหลีเย็นแต่เย็นว่า
โดย
ช่วยๆเข้ามาเลยเนาะ
พอเพิ่นว่าอยู่ปากซองเย็นแห้งว่าซั่นจักองศาพอ
จังว่าบ่ได้เย็น คิดว่าตุ้มพรมสามผืน
เอาน้ำใจไปเรื่องคุณพ่อใหญ่
โอ้โฮมบ่โฮมสามพื้นยังบ่อุ่นว่าซั่นเพิ่นอยู่ปากซองเนาะ
ใช่เลย
เออแต่แซ่บขนาดเออเมื่อเด้อบัดนี้เด้อมื้อหน้ามาอุดหนุนใหม่
เออขอบใจขอบใจ
ปกติใส่ถึง
หนึ่งเถอะใส่บ่
ใช่อยู่เราบ่ว่า
ได้ยัง